รับสิรับสิ่รับสิ่รับสิรับสิสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับบ้านสวัสดีครับหนึ่งกหนึ่งพูดอยู่ครับพี่ครับบ้านผมอยู่กระเสียมสันนะครับขอแจ้งเหตุด่วนได้ไม่ต้องห่วงอ๋อตอนนี้มีจนบุกเข้าบ้านเดี๋ยวเข้าไปตรวจอีกกินนาทีแป๊บนะ่หนึ่งชั่วโมงคงถึงอดี ตอนนั้นกูตายน้องใจเย็ยนๆอนยาหยับขายถึงตอนนั้นจริงๆอะก,กูตายเออก็ได้เดี๋ยวรีบเข้าไปตรวจเฮ้ยเืนเนี่ยไม่ต้องแล้วนะ,ะผมฝากซื้อน้ำเอามากรวดเนี่ยประชดประชันคนจะรีบให้ก็ประชดกันจังคนบุคข้ขาบ้านไม่ระมัดระวังชอบมันลำบากพวกพี่พี่ประจำน้องต้องเข้าใจว่าที่นี่มีระบบพอมีคนโทรเข้ามารายงานความไม่สง,งบมันต้องเช็คมันต้องเช็คไม่ใช่รีบไปตับปบมันต้องเขียนเอกสารไม่งั้นนายพี่จะตบนะ